สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้ไขซิปกระเป๋ากางเกงนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเอามาเปลี่ยนซิปกระเป๋ากางเกงนะคะ เราดูนะคะว่าถ้าเกิดฟันซิปยังดีอยู่ เราก็แนะนำลูกค้าไปนะคะว่าให้เปลี่ยนเฉพาะหัวซิปนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่น้าขวัญใส่หัวซิปนะคะ เราก็เลือกดูหัวซิปให้ได้ขนาดเดียวกันกับของเดิมของเขานะคะ เราก็ดูนะคะว่าหัวซิปอีกข้างหนึ่งมาทางนี้นะคะ เราก็ต้องใส่มาทางเดียวกันนะ อันนี้ก็คือตะเข็บของลูกค้าเขาหลุดมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดตะเข็บไม่หลุดนะ เราก็จะต้องเลาะตะเข็บตรงนี้ออกก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ ใส่ก่อนข้างนึงนะคะ อ่าพอได้แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เนี่ยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเย็บกั้นหัวนะคะ พอเราใส่หัวซิปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เหมือนเดิมของลูกค้าเนาะ เราก็แนะนำลูกค้านะคะว่าซิปของกระเป๋ากางเกงนะคะ ส่วนมากนะฟันซิปจะไม่เสียหรอกค่ะ จะเสียก็คือจะเสียแต่หัวซิปเนาะ เราก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะหัวก็พอนะคะ ค่ะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะ อย่างไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ